ตอนนี้นะครับผมอยู่กับปีเตอร์เดดแมนนะครับผมไม่ต้องบอกสรรพคุณนะ เรื่องท้องอะไรอย่างเงี้ยดูได้ตาม TikTok นะ บอกเลยว่าคนเนี้ยท้องเหล็ก
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ถ้าทุกคนไม่เชื่อนะ ผมขอต่อย10หมัดได้ไหมพี่
ได้ครับจัดมาเลยครับให้อ้วกเลยนะครับ
จริงเหรอ
โอเคครับ
3 2 1 1
ต้องแรงกว่านี้ครับผมต้องแรงกว่านี้ครับต้องแรงกว่านี้ครับ
โอ้ แรงกว่านี้อีกเหรอพี่ 2โอ้ยโอ้ย บ้าไปแล้วครับ พี่ปีเตอร์ไม่ขยับเลย นี่10หมัดนะเว้ยทำไงให้ท้องแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ครับ
ก็ต้องให้ผมต่อยนี่แหละครับก็ต้องให้ผมต่อยนี่แหละครับ
ไปละกลับเลย และที่ผมเลือกมาฝึกมวย street นะครับ เพราะว่ามวย street เป็นการต่อสู้ภายใต้กติกามวยสากลและมวยไทย แต่ว่าเป็นการต่อสู้เพียงยกเดียวเท่านั้น ถ้าเวลาหมดก็ถือว่าเสมอ แล้วทางเดียวที่จะชนะคือการน็อกคู่ต่อสู้ในการชกเท่านั้น และปีเตอร์เดนแมนคนนี้ก็เคยชนะน็อกมวย street มากกว่า 10 ครั้ง บอกเลยว่าหลังจากที่ผมฝึกเสร็จไม่ลุงก็ผมก็ต้องน็อกกันไปข้าง ฝึกยังไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมทำไมท้องพี่ถึงแข็งแกร่งขนาดนี้
จริงๆเป็นศาสตร์ที่เรียกว่าเคียวคุชินคาราเต้นะครับเป็นของญี่ปุ่นฮะคือเขาจะฝึกตั้งแต่คอลงไปนะฮะหน้าท้องหน้าอกนะครับขาเนี่ยเราต้องฝึกจนแข็งเลยฮะเพราะว่าเวลาเราต่อยกันเนี่ยเราไม่ต่อยหน้าก็จริงนะฮะแต่เป็นหมัดเปล่าครับผมต่อยทั้งตัวทั้งขาเลยก็คือสมัยที่ผมเรียนนะฮะ
อ่า อืม อ่า อ่า
อาจารย์ให้ผมคุกเข่าแบบนี้แล้วเขาก็เตะอัดโดยเฉพาะลิ้นปี่เขาบอกว่าเป็นจุดที่อ่อนที่สุดเราต้องฝึกมากกว่าปกติ
เออ โอ้โห
แล้วก็นอนลงให้กระโดดเหยียบท้องครับผมทรมานแต่ว่าพอผ่านไป10 ปีเราเริ่มทนได้
<laughs> แล้ววันนี้ผมจะไปต่อยกับพี่บัวขาวนะผมอยากซ้อมท้องผมไม่แข็งแรงครับ
ได้อยู่ครับผม
วันนี้ผมขอซ้อมเต็มที่เลยนะ
ได้ครับเราจะมาฝึกหน้าท้องนี่แหละฮะท้องนะครับเริ่มตั้งแต่ลิ้นปี่ยันตรงนี้เลยฮะในศาสตร์เคียวกุชินนะฮะ20
อ่ะ โอ้
หมัดนะครับ ไปต้องยืนอย่างนี้ครับผมคือถ้าเราทำขาแบบนี้นะฮะเวลาที่เราโดนต่อยนะฮะเราจะเสียหลัก
อ๋อล้มนะ
ฉะนั้นคือเราเอาขาขึ้นไปข้างหน้าครั้งหนึ่งพอโดนต่อยเนี่ยเราจะได้ไม่กระเด็น
มาพร้อมแล้วพี่
สองที่ซ้ายนะครับ
พูดไม่ออก
โอเคไหมครับพี่บัวขาวครับผมระวังตัวนะครับ
เดี๋ยวอ้วก แล้วอาจารย์เดนแมนก็เริ่มสอนวิชาคาราเต้เคียวคุชินให้ผมอย่างจริงจังเพราะว่าวิชานี้จะทำให้กล้ามหน้าท้องของผมแข็งแกร่งมากขึ้นเพราะว่าแต่ละท่าจะเน้นไปที่การสร้างกล้ามเนื้อให้ทนรับต่อแรงกระแทกได้เป็นอย่างดีเลยครับ
อย่าท้อนะครับเพราะว่าวันต่อวันเราจะไม่เห็นพัฒนาการตัวเองนะครับถ้าเราพัฒนาวันละเปอร์เซ็นต์นะครับปีหนึ่งนะครับผมเราจะพัฒนา 365% ครับต้นปีปลายปีเนี่ยเราจะจำตัวเองไม่ได้แล้วแต่วันต่อวันเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึงความต่างแต่เชื่อผมนะครับต้นเดือนปลายเดือนเนี่ยแค่นี้ก็ต่างแล้วครับ
ผมมาคิดแบบเดียวกับอาจารย์ปีเตอร์เดนแมนเพราะว่าถ้าเราขยันหมั่นฝึกซ้อมในทุกๆวันร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยมันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยตั้งใจที่จะหมั่นฝึกซ้อมกล้ามเนื้อของผมกลายเป็นกล้ามเนื้อเหล็กกล้าและผมสามารถรับหมัดของบัวขาวได้
ฝึกอีกทำอีกเจ็บแล้วเดี๋ยวก็หายได้อย่ายอมแพ้นะสไปร์